สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับครูมิ้มกันนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนกันนะคะ ค่ะ การบวกเศษส่วนของเรานั้นก็จะมีอยู่สองกรณีด้วยกันนะคะ มาดูเลยค่ะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งก็คือการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ส่วนกรณีที่สองนั้นก็คือการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียน การบวกเศษส่วนนะคะ เราก็ต้องทบทวนความหมายของเศษส่วนกันก่อนค่ะ ค่ะ ความหมายของเศษส่วนนั้นก็คือการแบ่งของหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งกลุ่มออกเป็นจำนวนเท่าๆกัน แล้วนำมาเพียงบางส่วนหรือทั้งหมดนั่นเองนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของเศษส่วนนั้นก็จะประกอบด้วยตัวเศษ ตัวส่วน แล้วก็จะมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวเศษนะคะ ตัวเศษก็จะอยู่ข้างบนก็คือจำนวนสิ่งของที่เราเราเลือกไปนะคะ ส่วนตัวส่วนนั้นจะอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นจำนวนสิ่งของ ทั้งหมดที่เราถูกแบ่งออกไปนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนเท่าๆกันนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เราจะให้ ช่องสี่เหลี่ยม แบ่งเท่ากัน มีทั้งหมดห้าช่องนะคะ แล้วคุณครูได้ระบายสีไว้ก็คือสีชมพู ส่วนที่ไม่ระบายสีก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ สีชมพูระบายไว้ทั้งหมดสามช่องนะคะ เราก็เขียนแทนเศษส่วนได้ก็คือเศษสามส่วนห้าของจำนวนทั้งหมดนั่นเองค่ะ สามก็คือสิ่งที่เราระบายไปนะคะ ห้าก็คือ จำนวนช่องทั้งหมดนั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนสีขาวนั้นก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษสองส่วนห้าของจำนวนช่องนั่นเองนะคะ ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันทั้งหมดแปดช่องนะคะ ได้ระบายสีไว้ก็คือสีม่วง สีม่วงระบายสีไว้ทั้งหมดห้าช่องด้วยกันนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษห้าส่วนแปดของจำนวนช่องทั้งหมดนั่นเองนะคะ ส่วนสีขาวนั้นก็เขียนได้เช่นกันค่ะ ก็คือเศษสามส่วนห้าของจำนวนช่องทั้งหมดค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ จากนิยามนั้นก็ได้บอกไว้ว่าการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนั้น ให้นำเศษมาบวกกันได้เลย หรือให้นำตัวเลขที่อยู่ข้างบนนั้นมาบวกกันได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เศษห้าส่วนเก้าบวกเศษสามส่วนเก้าซึ่งมีตัว ส่วนเท่ากันแล้วก็คือเก้านั่นเองนะคะ เราก็จะนำ ตัวเศษมาบวกกัน เศษของเราก็คือเลขห้ากับเลขสามนั่นเอง พอบวกแล้วก็ได้ แปด เศษของเราก็คือแปด ส่วนก็ยังคงเดิมก็คือเก้านั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดบวกกับเศษสี่ส่วนสิบเอ็ด ส่วนเท่ากันแล้ว ก็นำเศษมาเลยค่ะ เศษของเราก็คือเจ็ดกับสี่นำมาบวกกันได้เลย ส่วนคงเดิมก็คือสิบเอ็ดนะคะ เจ็ดบวกสี่ บวกแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ได้เศษสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดนะคะ เศษส่วนเท่ากัน มีค่าเท่ากับหนึ่งหรือจำนวนนับนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบวกเศษส่วน ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ จากนิยามนะคะ มาดูนิยามกันเลยค่ะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน หรือจำนวนข้างล่างไม่เท่ากัน เราก็จะต้องนำตัวส่วนนั้นให้ทำให้เท่ากันเสียก่อนนะคะ โดยใช้วิธีการนำจำนวนนับที่เท่ากันมาคูณกันทั้งตัวเศษและตัวส่วน เมื่อได้เป็นเศษส่วนที่เท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ โดยมีตัวส่วนคงเดิมนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูค่ะ ตัวอย่างของเราก็คือเศษสองส่วนห้าบวกกับเศษสามส่วนสิบนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน มีส่วนก็คือเลขห้ากับเลขสิบ ตอนนี้เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก็คือ เลขสิบนะคะ โดยการนำจำนวนนับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ เราก็จะนำเลขสองมาคูณ กับห้านั่นเองนะคะ ต้องคูณทั้งเศษและส่วน คูณทั้งเลขสองกับเลขห้านะคะ แล้วก็ยังบวกตัวหลังเหมือนเดิมก็คือบวกเศษสามส่วนสิบค่ะ ค่ะ ตัวหน้าของเราคูณแล้วก็ได้เศษสี่ส่วนสิบนะคะ ยังคงบวกตัวหลังเหมือนเดิมก็คือบวกเศษสามส่วนสิบนั่นเองค่ะ ตอนนี้ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นสี่บวกสาม ตัวส่วนคงเดิมก็คือสิบนะคะ สี่บวกสามมีค่าเท่ากับเจ็ด คำตอบของข้อนี้ก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือเศษห้าส่วนหกบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ ตอนนี้ส่วนไม่เท่ากันก็คือส่วนหกกับ สามนั่นเองค่ะ เราจะทำให้เท่ากันก็คือหกนั่นเองค่ะ นำจำนวนนับเลขอะไรดีคะ มาคูณกับสาม สองนั่นเองนะคะ ค่ะ เศษห้าส่วนหกยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่ตัวหน้าเหมือนเดิมนะคะ บวกเศษหนึ่งส่วนสามเรานำจำนวนนับก็คือเลขสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนหกบวกกับ หนึ่งคูณสองได้สอง ส่วนสามคูณสองได้หกนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วคือหก เราสามารถนำเศษมาบวกกันได้เลย เศษของเราในที่นี้ก็คือเลขห้ากับเลขสองนำมาบวกกันนะคะ บวกกันแล้วได้เจ็ด ส่วนยังคงเดิมก็คือหกนะคะ ตอนนี้เป็นเศษเกิน เรายังไม่สามารถตอบได้ เราต้องทำให้เป็นจำนวนค้าเสียก่อนนะคะ จำนวนค้าของเรา จะทำยังไงนั้น ก็คือเราจะนำตัวส่วนคงเดิม ส่วนของเราก็คือหก หก นำไปคูณกับ จำนวนนับอะไรคะ ที่ใกล้เคียงกับเจ็ดที่สุดก็คือหนึ่งค่ะ ได้หนึ่งนะคะ หกคูณหนึ่ง ได้หก บวกอีกเท่าไหร่คะ เป็นเจ็ดบวกอีกหนึ่งนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะคะ ค่ะ ไม่ง่ายไม่ยากนะคะ เด็กๆ เราก็จะมีข้อสรุปไว้ดังนี้นะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราสามารถทำได้เลยก็คือเราจะนำตัวข้างบนหรือตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลย แต่ตัวส่วนก็ยังคงเดิมนะคะ ส่วนการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน หรือตัวข้างล่างไม่เท่ากัน เด็กๆต้องทำส่วนให้เท่ากันเสียก่อน โดยนำ จำนวนนับที่เท่ากัน มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษมาบวกกัน โดยที่มีตัวส่วนคงเดิมนะคะ แต่ถ้าได้คำตอบแล้ว ตัวเลขนั้นเป็นเศษเกิน เราก็สามารถทำในรูปแบบอย่างง่ายก็คือทำให้เป็นจำนวนคะ หรือจำนวนนับ หรือไม่ก็ศูนย์ก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนและ หมั่นฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องของการลบเศษส่วนค่ะ